ปรัชญาการเมืองของลัทธิมาร์กซ์เป็นระบบความคิดทางการเมือง และเศรษฐกิจที่ถูกพัฒนาโดยคาร์ล มาร์กซ์และเฟรเดริก แองเกิล คาร์ล อลิส มาร์กซ์เกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด เขาเกิดในครอบครัวชนชั้นกลางที่เมืองเทียร์ โดยได้ศึกษากฎหมายและปรัชญาที่มหาวิทยาลัยในเมืองบอนและเบอร์ลิน เขาเป็นนักเศรษฐศาสตร์ นักปรัชญา และนักปฏิวัติชาวเยอรมัน มาร์กซ์เป็นที่รู้จักจากการเป็นเจ้าของแนวคิดมาร์กซิสต์หรือลัทธิมาร์กซ์ซึ่งเป็นทฤษฎีเชิงวิพากษ์เกี่ยวกับสังคม เศรษฐกิจ และการเมืองแบบซ้ายจัด โดยเป็นรากฐานของลัทธิคอมมิวนิสต์ที่สืบต่อมาถึงปัจจุบัน ผลงานชื่อดังของมาร์กซ์ที่ได้รับการยกย่องจากทั่วโลก คือหนังสือว่าด้วยทุน ซึ่งมีเนื้อหาวิพากษ์ วิจารณ์ และวิเคราะห์ระบบทุนนิยมอย่างละเอียด และคำแถลงนโยบายของพรรคคอมมิวนิสต์ เฟรเดริก แองเกิล เกิดมาวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เขาเกิดที่เมืองบาเมิน จังหวัดไรน์ปรัสเซีย ประเทศเยอรมัน เป็นนักปรัชญาสังคมนิยมชาวเยอรมัน ผู้ร่วมงานใกล้ชิดที่สุดของคาร์ล มาร์กซ์ในการก่อตั้งลัทธิคอมมิวนิสต์สมัยใหม่ ปรัชญาการเมืองของลัทธิมาร์กซ์มีลักษณะเป็นการวิเคราะห์สังคม และการเมืองในแง่ของความขัดแย้งทางชนชั้น และการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์ที่มุ่งไปสู่สังคมที่ปราศจากชนชั้น และการกดขี่ การคิดในเชิงมาร์กซ์ไม่ได้มองสังคมในแง่ทางปรัชญาทางทฤษฎีเพียงอย่างเดียว แต่เน้นการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมด้วย ผ่านการปฏิวัติทางสังคมและเศรษฐกิจ ที่จะนำไปสู่สังคมคอมมิวนิสต์ที่เท่าเทียมและปราศจากการแบ่งชนชั้น หลักการสำคัญในปรัชญาการเมืองของมาร์กซ์มีดังนี้ ทฤษฎีของชนชั้น มาร์กเห็นว่าในสังคมทุกยุคจะมีการแบ่งแยกเป็นชนชั้นที่มีอำนาจและไม่มีอำนาจ ซึ่งในสังคมทุนนิยมจะมีการแบ่งชนชั้นนายทุน ผู้ควบคุมปัจจัยการผลิต และชนชั้นกรรมกร ผู้ขายแรงงานเพื่อดำรงชีวิต มาร์กมองว่าการขูดรีดเป็นแก่นสำคัญของการต่อสู้ทางชนชั้น ในระบบทุนนิยม นายทุนได้รับกำไรจากการผลิต โดยการจ่ายค่าแรงที่ต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงของสิ่งของที่คนงานผลิตขึ้น สิ่งนี้ทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมทางเศรษฐกิจ และสังคมระหว่างนายทุนและแรงงาน ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการต่อสู้ทางชนชั้น มาร์กเชื่อว่าการต่อสู้ระหว่างชนชั้นนายทุน และชนชั้นแรงงาน จะนำไปสู่การปฏิวัติที่ชนชั้นแรงงานจะลุกขึ้นมาทำการเปลี่ยนแปลงระบบทุนนิยม และโค่นล้มชนชั้นนายทุน การปฏิวัติจะนำไปสู่การสร้างสังคมนิยม ซึ่งการควบคุมเครื่องมือการผลิต และทรัพยากรจะอยู่ในมือของชนชั้นแรงงาน หรือสังคมทั้งหมด เมื่อชนชั้นแรงงานได้สร้างสังคมที่ปราศจากการขูดรีด และการแบ่งชนชั้นได้สำเร็จ สังคมนั้นจะพัฒนาไปสู่สังคมคอมมิวนิสต์ ซึ่งไม่มีรัฐ ไม่มีการแบ่งแยกชนชั้น ทุกคนจะมีส่วนร่วมในการผลิต และการกระจายทรัพยากรอย่างเท่าเทียม การปฏิวัติเพื่อการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ในกรอบแนวคิดของมาร์กซ์ การปฏิวัติเพื่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองจะเน้นไปที่การล้มล้างระบอบทุนนิยม ซึ่งมาร์กมองว่าเป็นการปกครองที่มีลักษณะการกดขี่ และการเอาเปรียบชนชั้นกรรมกร การปฏิวัติจะเกิดขึ้นเมื่อชนชั้นกรรมกรตระหนักถึงการถูกเอารัดเอาเปรียบจากชนชั้นนายทุน ซึ่งควบคุมเครื่องมือการผลิตและอำนาจทางเศรษฐกิจ การปฏิวัติในทัศนะของมาร์กซ์จึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงของการปกครองในแง่รัฐหรือการเลือกตั้งใหม่ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคมที่เกี่ยวข้องกับการผลิตและการควบคุมทรัพยากร มาร์กเห็นว่าเมื่อชนชั้นกรรมกรตัดสินใจที่จะทำการปฏิวัติ พวกเขาจะต้องทำลายโครงสร้างของรัฐที่ทำหน้าที่รักษาผลประโยชน์ของชนชั้นนายทุน รัฐในระบบทุนนิยม เป็นเครื่องมือที่ชนชั้นนายทุนใช้เพื่อรักษาความได้เปรียบและอำนาจไว้ ดังนั้นการปฏิวัติทางสังคมจะต้องทำให้รัฐของชนชั้นนายทุนพังทลาย และสร้างรัฐของชนชั้นกรรมกรขึ้นมาแทนที่ เพื่อจัดการการผลิตและการกระจายทรัพยากรในทางที่เป็นธรรม สังคมนิยม และคอมมิวนิสต์ เป็นสองแนวคิดทางการเมืองและเศรษฐกิจที่พัฒนามาจากแนวคิดของคาร์ล มาร์กซ์และเฟรดริก เองเกิลซึ่งมุ่งหมายที่จะสร้างสังคมที่มีการเท่าเทียม และยุติธรรมมากขึ้น โดยการเปลี่ยนแปลงระบบการผลิต และการกระจายทรัพยากรการปกครองของชนชั้นนายทุน ไปสู่การควบคุมร่วมกันของประชาชนทั้งหมด แม้ว่าสังคมนิยมและคอมมิวนิสต์จะมีเป้าหมายร่วมกันในการลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ และการสังคมที่ปราศจากชนชั้น แต่มีลักษณะการพัฒนาและรูปแบบการจัดการที่แตกต่างกันในทางทฤษฎีและการปฏิบัติ หลักการปฏิวัติสังคมจะเข้าสู่ระยะสังคมนิยม ซึ่งรัฐจะมีบทบาทในการควบคุมการผลิต เพื่อให้เกิดความเสมอภาคในสังคมในระยะยาว สังคมจะพัฒนาไปสู่คอมมิวนิสต์ซึ่งเป็นสังคมที่ไม่มีการแบ่งแยกชนชั้น ไม่มีรัฐ ในสังคมคอมมิวนิสต์ การควบคุมทรัพยากรและการผลิตจะเป็นไปอย่างรวมกลุ่มและเท่าเทียม โดยทุกคนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจร่วมกัน ไม่มีการปกครองโดยรัฐ และไม่มีการแสวงหาผลประโยชน์จากการทำงานของผู้อื่น มาร์กไม่ได้หมายถึงการไม่มีการปกครองในรูปแบบของรัฐที่มีโครงสร้างทางการเมือง แต่หมายถึงการสลายตัวของรัฐ ในระยะยาวหลังการเปลี่ยนแปลงสู่สังคมคอมมิวนิสต์ ซึ่งในสังคมนั้นจะไม่มีกระแสความขัดแย้งทางชนชั้นหรือการกดขี่ หลักการของอุดมการณ์ไร้รัฐของมาร์กซ์ รัฐเป็นเครื่องมือของชนชั้นการปกครอง มาร์กมองว่ารัฐในสังคมทุนนิยมทำหน้าที่เป็นเครื่องมือของชนชั้นนายทุน ในการรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง เช่น การรักษาความเป็นเจ้าของปัจจัยในการผลิต และการควบคุมทรัพยากร รัฐจะใช้กฎหมาย และกองกำลังในการคุ้มครองระบบทุนนิยม และความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ การไม่มีรัฐในสังคมคอมมิวนิสต์ ในสังคมคอมมิวนิสต์ที่สมบูรณ์ จะไม่มีกระแสชนชั้น และไม่มีกลุ่มคนที่มีอำนาจเหนือคนอื่น ดังนั้น รัฐจะหมดความจำเป็น สังคมคอมมิวนิสต์จะเป็นสังคมที่ไม่มีการปกครองจากรัฐ โดยทุกคนจะร่วมมือการบริหาร จัดการทรัพยากร และการผลิตโดยปราศจากการกดขี่หรือการบังคับของรัฐ